ครับ ครับวันนี้อยู่กับหน้างาน โรงเรียนค่ายประจักษ์ครับ โซนบ้านจันทร์ครับบ้านคำกิ้ง ตอนนี้กำลังเก็บหน้างานครับ หน้างานปูพื้นทำถนนครับปูทราย ลงทรายถม ตอนนี้เก็บงานระดับครับ ขับโดย ฟิล์มซิ่งเมืองอุดรครับ เล็กพริกขี้หนู กับเจ้าคูโบต้า L 3208 3218ครับขอโทษที เห็นคันเล็กๆโอ้ไม่ธรรมดาครับ แรงใช้ได้ ความแรงไม่แพ้รุ่นใหญ่เลย ครับ ฟิล์มรถซิ่ง ท่อโต นั่นมันท่อหรือบ่อน้ำครับ นั่นมันท่อหรือท่อส้วม <laughs> กำลังเก็บระดับครับ โอ้พรบปี62แล้วภาษีขาดแล้วรถไถเนี่ย โอ้ฝีมือฝีมือ ของแท้ครับ ควบคุมด้วยระบบดาวเทียมครับสองข้างเลยครับซ้ายขวา อยู่ที่เท้านะครับระบบดาวเทียม ตรงนี้เนิน ผมก็ไม่เข้าใจว่าดินมันหนืดหรือรถไถมันเล็กนะครับทำไมมันถึงกว่าจะไปได้แต่ละจุด ครับ อ้าวงานเข้าแล้วทำเป็นคลื่นไว้ เกียร์ดินเด้อหัวหน้าเกียร์ดินเด้อว่าเป็นเฮ็ดสนามวิบาก ครับดูครับ ใจเย็นๆนิ่มๆ อาจจะยังไม่คล่องครับเพราะไม่ใช่รถตัวเอง รถคันนี้เป็นรถผู้รับเหมาครับปกติ รถคันนี้เอาไว้แค่เกลี่ยทรายครับเกลี่ยทรายเกลี่ย ปรับแต่งพื้นที่เล็กๆน้อยๆ คงไม่เหมือนรถผู้รับเหมาก่อ ของเรามันรับเหมาถมที่ไม่มีหรอกครับรถแบบนี้ ไม่ทันงานแน่นอน ถ้าจะถมที่จริงๆต้องใช้รถรุ่น50รถรุ่น60ขึ้นไปครับ60แรงขึ้นไปยิ่งดี ถ้าเป็นคูโบต้าก็เน้นรุ่นตระกูล M ขึ้นไปครับถ้าจะเกรดดินจริงๆจังๆ ถ้ารุ่น L ต้องเหมาะกับการไถนาลงนาหรืองานเล็กๆครับ งาน ในซอกในซอยงานเล็กๆเข้าในบ้าน ดันดินเข้าในตัวอาคารเข้าในตัวอาคารบ้านเนี่ยครับเหมาะเลยครับรุ่นนี้ ครับ แรงตามกำลังครับ ส่วนตัวผมก็ถือว่าประทับใจอยู่ครับได้ลองขับเมื่อกี้เห็นคันเล็กๆโอ้โหเล็กพริกขี้หนูจริงๆครับ ครับ กว่าจะทำเสร็จก็คงมืดพอดีแหละครับวันนี้ ครับตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ ใกล้จะเสร็จใกล้จะสุดแล้วใกล้สุดความสามารถของพวกผมแล้ว อย่างนี้แหละครับมือใหม่ขับรถไถ ถ้าเราไม่หัดก็ไม่เป็นสักทีครับ เปลี่ยนรอบกันเกตครับเปลี่ยนตากันเกตท่านโดนผู้นั้น ผู้ไทยผู้เกตผู้เกตผู้ไทย วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับไอ้หนุ่มมือใหม่หัดขับรถไถ ขอบคุณครับ